จริงแล้วพี่พร้อมก็จะอยู่ยัน
แต่แต่เอาจริงๆหนูยังมีคอนเทนต์ให้เล่นด้วยนะ
จริงเหรอ
เฮ้ย
คอน
ลอง
เอาไป
เทนต์สร้างบ้าน
แกล้ง
เสนอมาดิ
อยากเราจะมาแบบว่าทายใจว่าหยิ่นวอร์จะทายใจตรงกันไหมในเรื่องของการสร้างบ้านเราอย่าง
หายใจอีกแล้วเหรอ
เอออย่างเช่นแบบว่าถ้าเกิดหยิ่นวอร์อยู่บ้านด้วยกันระหว่างบ้านเดี่ยวกับบ้านสองชั้นบ้านหยิ่นวอร์ตีบ้าน
แล้วกูเป็นบ้านเดี่ยวที่สองชั้นได้ปะ
ชั้นไหน ได้
ได้ได้ไปดู
เดี๋ยวนะ บ้านเดี่ยวกับบ้านสองชั้น มันไม่ใช่
อย่า
category กันเลย
แม่อันเดียวกันวะ
ตอน ตอนตอนเด็กอะจะต้องกินปลาเยอะๆณตอนนี้จะต้องกินปลาไว้
ทำไมอ่ะบ้านเดี่ยวกับบ้านสอง
บ้านเดี่ยวกับบ้านสองชั้น
ก่อน
ก็อันเดียวกันเนี่ย
ทาวน์โฮมกับบ้านเดี่ยวที่จะถามใช่ไหม
บ้านเดี่ยวมันคือ
บ้านชั้นเดียวกับบ้านสองชั้น
แต่บ้านเดี่ยวกับบ้านชั้นเดียวมันไม่เหมือนกันเลย
เมื่อกี้จะบอกว่าบ้านชั้นเดียวกับบ้านสองชั้น
มางั้นข้ามไปเถอะคำถามแรกก็สาระละ
จะกินให้หมด โอ้ยพอบอกว่าแฮชแท็กมึงไม่ต้องนอนนี่คืออะไร
ไลฟ์ถึงกี่โมง
ที่บอกว่ามึงไม่ต้องนอน
อันนี้เพิ่งรู้เหมือนกันก่อนไลฟ์ไปเพิ่งเห็นในไอ้นี่จากจากที่บอลพูด
อ่าเดี๋ยวเรา
ไม่ต้องนอน ก็นั่นแหละ
energy มันเป็น energy เป็นยังไงทุกคนเขาอยากเห็น
ไม่จำไม่ได้แล้วจำไม่ได้แล้วขนาดนั้นไหมอะไรแต่รู้สึกว่าแบบ แต่แต่หมายถึงว่า energy ในตัวคิดแบบนั้นจริงๆแบบ คือตอนนั้นเราเล่นเกมอยู่ใช่ไหมแล้วมันแบบมันอยากเล่นทั้งคู่อะไรเงี้ยแต่มันต้องใช้คอมสองเครื่อง
อืม
นี่ก็เลยแบบเอ้ย นึกภาพคอมไม่พร้อมอะไรเงี้ยแบบไปเล่นคอมไม่พร้อมด้วยว่ะ แต่ไม่รู้ว่ามันเล่นอยู่ไหมก็เลยเปิดประตูเข้าไปแล้วมันนอนอยู่ก็ไปเล่นเลย คือแบบไม่ได้สนใจว่ามันจะตื่นหรือว่าอะไรแต่แบบกูอยากเล่นอ่ะ
นี่มันมี energy นี้ด้วยที่แบบว่าหยิบของไปกันสองคนแล้วหยิบบอกเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวมาอีกสิบห้านาที
ใช่เหรอ
อืมพูด
ได้ปะ
ตอนที่ทำคอมฉันตกอ่ะ
พูดเหรอว่าสิบห้านาที
อืมสิบห้านาที
แสดงว่าพูดพูดปัดให้ได้ไปก่อนจะเล่น
อืม
พูดไปงั้นเลย
พูดพูดไปงั้นนะเออ นั่นแหละ
เพราะตอนแรกบอกว่าไม่ให้เอาคอมนี้ไป เพราะเธอทำตก
แล้วแบบไม่ได้มีความสงสารมันเลยนะว่ามันจะมันจะมันจะง่วงมันจะนอนตอนไหนอะไรยังไงก็คือแบบ นี่คือบอกให้บอลว่าแบบมึงเปิดไฟเลย
เออ
คือไอ้บอลบอกว่าจอคอมมันมืดอะไรเงี้ยบอกว่ามึงเปิดไฟดิ แต่ว่ามันยังมีความเกรงใจอยู่อะไรเงี้ย
ก็คือมันนอนอยู่นะ
สรุปอันมาสั่งข้าวให้มากินด้วยกันจริงเหรอ
อ่าแต่ถ้าเป็นกูอ่ะกูเปิดแน่
เดี๋ยวก็เลยแง้มประตูนิดนึงก็ได้วะ
อืม
แล้วเสียงดังกันจัดๆเซฟพร้อม
เออกูขำ
อืมเสพพอเต็มเต็มเลย
แค่เสียงคีย์บอร์ดก็ดังเลย
เออเสียงคีย์บอร์ดมันเดี๋ยวสมัยนี้มันดังกันหมดเลยเนาะมันคือเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ดูสวิต ดูสวิต
mechanic อ่ะ
เออใช่ mechanical ตักตัก
อืม mechanic
อืม
ตัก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  ไหนมีอะไรจะพูดให้พูดอีก
อันนี้เราว่าเธอไม่ทำตามฉัน
อ้าว <laughs> มันมีอะไรอีกมีกิจกรรมอะไรอีก
แกนั่ง แกนั่งกินปีโป้อยู่หรือเปล่า
ไม่ทำเล่า ตอนนี้ก็เริ่มอองแล้ว
โอ้ยนานแล้วนะ
เนี่ยกินปีโป้หมดไปสี่อันแล้วเนี่ย อืมอ่ะ
เออถามทุกคนบ้างดีกว่าว่าแบบเป็นยังไงเขายังไม่ตอบเราเลย
อ่ะครับ
เขาก็ตอบว่าไงบ้าง
เออมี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 คนคนคนหนึ่งเขาบอกว่าให้กำลังใจตัวเองยังไงคะเวลารู้สึกท้อ ช่วงนี้หลายคนอาจจะท้อแหละด้วยสถานการณ์อะไรหลายๆอย่าง
ช่วงนี้หลายคนอาจจะท้อนะ
อืม
ก็ ผมก็ท้อเหมือนกันครับ
<laughs> ช่วงนี้ตลาดตกเลย
ก็อยู่เป็นเพื่อนกันนะครับอยู่เป็นเพื่อนกันนะจริงๆผมอยู่เป็นเพื่อนกันนะครับ
ติดดอย
อย่าเพิ่งไปไหนนะเอาจริง ผมอาจจะหายไปไหนวันหนึ่งก็ก็ได้
เครียดเหรอ
เครียดเครียด
ไปฮะ กลับมาก่อน <laughs> เออแต่ก็ถ้าพูดถึงแล้วมันน่าสงสารจริงๆถ้าเกิดเอาเรื่องจริงจังอะรู้สึกว่าแบบ เข้าใจหัวอกคนหาเช้ากินค่ำมากเลยอะ
อืมอืมอืมครับ
น่าจะแบบหนักหนักเอาการจริงๆอะมัน
หนักมาก
ซึ่งไม่รู้มันจะแก้ไขยังไงถ้าเกิดว่ากันตรงๆมันก็ต้องแก้โครงสร้างคนบริหารเนี่ย
อืมแต่
ก็ส่วนหนึ่งอะมันเป็นส่วนหลักเลยแหละแต่ว่าไม่เท่านั้นอะเสียเวลา
เสียอัตตา
เออพูดไปก็เท่านั้น
อัตตามันอันตรายยิ่งนะ
รู้สึกว่าแบบ
ถ้ามีอำนาจ สิ่งที่มีอัตตา
นี่มีความรู้สึกว่าจริงๆแล้วเขาไม่ได้โง่นะเว้ย มีความรู้สึกว่าแบบแม่ง
อืม มาน้องคนนี้ถามว่าเรียนออนไลน์ยังไงให้ไม่งงคะควรทำยังไงดีแบบคุณครูสั่งงานเหมือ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 นข้างรักหนูเลย
น่าสนใจมาก
อืม
เชิญเลยครับผู้เชี่ยวชาญทางด้านเรียนออนไลน์ผมไม่เคยเรียนออนไลน์มาก่อนเลย
อ่าคุณรอดยุคนั้นมาไง
รอด
พี่ก็ไม่เคยเรียนออนไลน์เหมือนกัน
เฮ้ยแต่ว่าผมว่ามันเป็นยุคที่ดีนะสำหรับผมว่ามันดีสำหรับมหาลัยเว้ย คือมหาลัยอ่ะส่วนมากเลยอ่ะ อาจารย์จะใช้ใช้คำว่าส่วนมากนะไม่ได้บอกทุกคนนะอาจารย์ส่วนมากจะใช้คำว่าสอนไปงั้น
เออ
คือสอนตามที่เขาแบบไอ้นี่มาแล้วมันก็จบเขาจะไม่ได้แบบมาอิง detail ว่าแบบ นิสิตจะเข้าใจไหมมันคือเรื่องของคุณนึกออกว่ามหาลัยมันจะเป็นระบบประมาณนี้
อ่าใช่ใช่
อะไรเงี้ยมันคือเรื่องของคุณ
เลคเชอร์ไปเถอะ
แล้วแล้วด้วยความที่แบบตัวผมมาปรับตัวทันแล้วแบบเรื่องของคุณนะแล้วก็เลยแบบไม่ค่อยตั้งใจเรียนในห้องอยู่แล้วถ้าเป็นแบบสมมุติเรารู้ว่าอาจารย์คนไหนเป็นยังไงอ่ะแล้วเรื่องของคุณอ่ะก็จะไม่ไม่ค่อยตั้งใจวิชานั้น แต่ถ้าวิชาอาจารย์แบบตั้งใจเสิร์ฟความรู้ให้จริงๆอ่ะแบบตั้งใจให้ได้อันนั้นก็จะตั้งใจเรียน ก็เลยส่วนมากแต่โดยส่วนมากแล้วจะก็จะไม่ไงเราก็จะไปอ่านหนังสือเองตอนสอบอยู่แล้วแล้วเป็นคนที่รู้สึกว่าเข้าใจกับข้อสอบได้ อะไรเงี้ย ก็เลยแบบจะตอบคำถามยังไงอะว่าแบบเรียนออนไลน์ยังไงให้เข้าใจเพราะว่าปกติเรียนนี่ก็ไม่ได้เข้าใจอยู่แล้ว
อาจจะมาทบทวนทีหลังอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
เออมันมันเออมันคงต้องไปนั่งทบทวนแบบทีหลังเองมากกว่าใช่แต่ว่าคำถามเมื่อกี้เหมือนน้องเขาจะยังอยู่โรงเรียนอยู่เลยไหม
โรงเรียนโรงเรียน
อ่าเข้ามาแต่โรงเรียนก็คือเรียนออนไลน์เหมือนกันใช่ไหมมัธยมประถมอะไร
ใช่ช่วงนี้ก็อาจจะเรียนออนไลน์กัน
อนุบาลก็เรียนออนไลน์นะเหมือนได้ยินแล้ว
ใช่อนุบาลก็เรียนออนไลน์
จริงอนุบาลก็เรียนออนไลน์
รู้เนี่ยบางพื้นที่บางพื้นที่
จริงเหรอ
คือคืออันเนี้ย
เออ
คืออันเนี้ยเป็นปัญหาละคือมหาลัยเราเข้าใจเว้ยว่า ทุกคนความรับผิดชอบมันเยอะขึ้น
ใช่ใช่
มหาลัยอ่ะคือเขาไม่ได้สอนให้เพื่อแบบยัดความรู้ให้คุณอ่ะเขาเอาให้คุณแบบรอด
เออ
ตลอดที่เรียนมาก็คือ มันก็เลยมีคนที่แบบ ไม่ไม่เอาเลยแบบไม่เรียนกับแบบ มันเก็บมันไอ้เนี่ยแต่ว่ามัธยมมันยังมีคนแบบ
อืม
ไม่เรียนอ่ะแบบบังคับต้องต้องแบบนั่นแหละ
จำชื่อ
แต่ถ้าพอมันเป็นอิสระเหมือนแบบว่า ไม่ไม่ได้มีคนที่แบบมาคอย คอยผลักให้ให้เรียนอะไรเงี้ย เหมือนมัธยมประถมอะไรเงี้ยก็ต้องเป็นภาระให้พ่อแม่อะไร
ความรับผิดชอบมันน้อยกว่า
อีกก็เออมันมันเรา